สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ ดูซิว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนท่านผู้ชม แอดมินจะถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นต้นยางนานะผู้ชมเนาะ สูงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอตัวเลขนะครับ กับต้นยางนานะผู้ชม ต้นนี้เคยให้ถูกหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ จะออกหวยลาวนะท่านผู้ชม แล้วก็หวยฮานอยนะต้นเนี้ย ที่เฮงๆสุดๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปขอดูนะครับท่านผู้ชม มองไปเห็นเลขนั่นเลยข้างบนน่ะ เห็นเป็นเลข75นะท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นเป็นเลข75นะครับนู่นๆอยู่กลางต้นเลยท่านผู้ชม7557นะท่านผู้ชม7557 7557แล้วก็มองไปอีกทีมันมีเลข4อีกตัวนะท่านผู้ชมเนาะ เป็น754นะท่านผู้ชม7557 54 45 74 47นะท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นตัวเลขอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเนาะ จะไปขอข้างล่างนะท่านผู้ชมเนาะ จะไปกับแอดมินเลยท่านผู้ชม ไปดูซิว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชม เดี๋ยวส่องไปก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่าเพิ่งรูปเนาะ เห็นมีตัวเลขไหมท่านผู้ชม ตอนนี้เวลา6 โมงนะท่านผู้ชมเนาะ6 โมงเย็นแล้วแต่มันยังไม่ค่ำนะท่านผู้ชม แต่ก็ใกล้จะค่ำแล้วแหละ เดี๋ยวไปขอตัวเลขนะครับสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ต้นยางนานะ ลูกมาขอโชคขอลาภนะ ช่วยให้เห็น3ตัวตรงๆเลยนะ ขอ3ตัวตรงๆเผื่อแฟนช่องเขาเห็นเขาถูก ก็จะได้มีเงินทำบุญทำทานกันนะ เดี๋ยวรูปไปก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาดูนะ ว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะ เดี๋ยวค่อยดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวรูปไปก่อนนะท่านผู้ชม มองไปเห็นเลข4นะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยที่รูปไปเมื่อสักครู่นี้เห็นเลข4นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม แต่จะซูมเข้าไปใกล้ๆท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขเหมือนกันไหมแต่ทางแอดมินมองเห็นเลข4ตัวหนึ่งแล้วนะ4อะไรเนาะ4อะไรเนาะดูไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลข64เนาะ แต่64มันออกไปแล้วไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมแต่ทำไมมองเห็นเลข64อีกล่ะ อ๋อมีเลข5ด้วยท่านผู้ชม มีเลข5เลข4เลข6นั่นนี่ที่มองเห็นอยู่3ตัวเนาะ เอ๊ะแปลกจริงๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวทางแอดมินจะรูปไปอีกนะท่านผู้ชม จะเห็นตัวไหนกันเนาะ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ ช่วยเขียนเลขให้ลูกด้วยนะ เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหน มันเห็นเลขอยู่4ตัวนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูท่านผู้ชม มันมองเห็นเป็นเลข4นะท่านผู้ชมเนาะ มี5มี4นะท่านผู้ชม มองไปอีกทีก็เหมือนเลข52เนาะท่านผู้ชมเนาะ เหมือนเลข5เลข2เลข4แล้วมี7ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะมันเห็นรูปตัวเลขทั้ง4ตัวท่านผู้ชม มี7มี5มี2มี4นะท่านผู้ชมเนาะพอรูปเลขตัวเลขไปอีกอะ ดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนี่ย มันเหมือนมีเลขมี5มี4มี2มี7นะท่านผู้ชมเนาะ มาดูช่วยกันสิท่านผู้ชม เพื่อนๆดูช่วยกันนะครับว่าเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่ทางแอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะมีเลข5เลข4นะท่านผู้ชม มีเลข7เลข2นะท่านผู้ชมเนาะ มองไปอีกทีทำไมตัวเลขมันขึ้นมาอีกล่ะท่านผู้ชมมันมีเลข8นั่น มันมีตั้ง4-5ตัวนะ เอาที่เห็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมนะมี5มี4มี7นะท่านผู้ชม แล้วก็มี6นะท่านผู้ชม แต่พอมองไปมองมาเลข8มันขึ้นมาจากไหนอีกไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ มีเลขตั้ง5ตัวเนี่ย แต่ว่าจะให้รางวัลที่1เนาะ มี7มี4มี5มี8มี6นะตอนแรกที่มองเห็น เอาแบบชัดๆเนาะ ตัวเลขชัดๆก็มีเลข5เลข4เลข5เลข4เลข8มี7มี5มี4มี8มี2โอ้เห็นตั้ง6ตัวนะ เอาจะเรียงตัวเลขให้ถูกไหมนี่ ตอนแรกมันเห็นมี6ด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวทางแอดมินจะจับให้เลยก็แล้วกันเนาะ ก็เป็น5775นะครับท่านผู้ชม4554เนาะ7557เนาะ แล้วก็6446นะท่านผู้ชม แล้วมันก็จะเป็น7887เนาะ หรือท่านผู้ชมจะจับตัวเอาเองนะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขมันมองเห็นหลายตัวนะท่านผู้ชม มันมี5นะครับท่านผู้ชมมี7มี4มี6มี8นะท่านผู้ชม จับคะเอานะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าดวงดีคงจะถูกแหละ เดี๋ยวลองถ่ายขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึงสิครับว่าจะเห็นตัวเลขไหมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเพราะตอนนั้นเราเห็น57แล้วนะ มองขึ้นไปก็เห็นเลข7อยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวแอดมินจะลองขยับมาตัวมาอีก ว่าจะเห็นตัวไหนกันแน่ท่านผู้ชม เราส่องขึ้นไปก่อน อย่างสูงเลยนะท่านผู้ชมเนาะต้นนี้ สูงมากๆนะท่านผู้ชม จะส่องลงมาให้เรื่อยๆนะท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลข75นะท่านผู้ชม7557นั่นน่ะที่อยู่ตรงกลางอ่ะ ที่แอดมินมองเห็นน่ะท่านผู้ชมมองเห็น เหมือนแอดมินหรือเปล่าครับท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาส่องตัวเลขกลางลำต้นเลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขวันนี้ก็เห็นเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะจับตัวเลขเอานะ ถ้าจับแม่นก็ถูกอะ แต่ที่ส่องขึ้นไปมันเห็นเป็นเลข7557นะท่านผู้ชมที่อยู่กลางลำต้นที่แอดมินเห็นมีใครเห็นแตกต่างจากแอดมินไหม ลองจับตัวเลขดูนะครับ มองส่องไปด้วยกันนะ เดี๋ยวแอดมินจะลองถ่ายลงมาดูนะครับท่านผู้ชม จะให้ดูทั้งลำต้นเลยนะ ใครตาดีก็ จับตัวเลขไปซื้อได้เลยนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แต่วันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะครับ ฝากกดติดตามช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่าให้แอดมินเหงาอยู่คนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ คอมเมนต์ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็อย่างที่บอกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เห็นอยู่หลายตัวนะท่านผู้ชม แต่ตรงกลางลำต้นก็เห็นเป็นเลข 7557 นะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราจะตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพราะคลิปนี้จะยาวจะ10 นาทีละ สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย